ก็ขอสวัสดีด้วยนะผม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Snake and Game นะผม วันนี้ผมจะพามาเล่น Roblox นะผม เนี่ยคือ map นี้เลยนะผม map คั้นน้ำผลไม้ แต่ภาษาไทยนะครับ ผม rebirth ไปรอบหนึ่งแล้ว ผมก็เลยแบบว่าจะถ่ายใหม่นะครับผม ตอนคือว่าจะจบเกมผมเล่นไป 3 วัน พูดจริงนะเล่น 3 วัน วันนี้เปิดไฟ โอเค ผมซื้อต้นนี้ไปเรียบร้อยนะครับ รีเซ็ตใหม่ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องสนอะไรมาก นี่อะไรอะ ผมเคย rebirth ไปรอบหนึ่งแล้วนะ มี auto click เก็บอัตโนมัติ แล้วก็มีพืชต้นยักษ์ แล้วก็มีพืชทอนตัวนี้นะครับผม ถ้าเราซื้อหมดเนี่ย มันมีพืชต้นทอน แล้วก็จะมีอัปเดตด้วย นั่นแหละ คือเราเก็บไว้เยอะๆก่อนนะ เก็บผลไม้พวกเนี้ยให้เยอะๆ แล้วก็ไปโดดปาร์กัวร์ครับผม มันจะเก็บเข้าเครื่องให้อัตโนมัติเลยนะครับผม แต่ว่าเราต้องเป็นคนนั่งเก็บเนี้ย ตอนนั้นผมนั่งเก็บเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อได้ไอ้เนี้ย 10 ล้าน ราคา 10 ล้านกว่าบาท ยาก ยากจัดอะ โอ้ ผมเก็บแล้วมันเข้าเครื่องให้ infinity ครับ เห็นไหม เนี่ยมีเวลาอยู่ ผมคิดว่ามันนานอยู่นะผม เล่น map อื่นนะ นะ เฮ้ย อัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ย ยีชิโด ไปแล้วผมลุยกันเลย สถานที่รถไฟมันเล่นไม่ได้แล้วเหรอ มันเกิดขัดข้องนะผม น้ำท่วม โอ้ย มันลำบากชิโน่เทนี่ คนดู skin ผมนะ บอกไว้ skin ผมเนี่ยโคตรโหด จัดการ คัดตอนที่มันเข้าเกมเลยก็แล้วครับผม คัด ก็เราเข้าเกมมาแล้วว่าผมจะเป็นหน้าเมนูแบบนี้ จะมีหน้าปก เอ้ย มีข่าวอ่ะ นี่ไง ข่าวที่ 1 ปี 2020 วันที่ 7 วันที่ 1 ปีที่ 7 ปี 2020 นะครับผม เนี่ยเป็นข่าวเลยนะครับผม มีรถมาใหม่ด้วยนะครับผม มีรถในเถื่อนรถเถื่อนทุย ในรถคันใหม่เรามาดูกันนะครับผมรถอะไร อ๋อเป็นรถ แป๊บนึงนะโอ้เน็ตไม่มีสัญญาณ แป๊บนึงนะครับ น่าจะขับรถอยู่นะว่าแหละ กายเฟือฟ้า แบบนี้มันจะดูไม่ค่อยเท่หน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้ากากก่อน ดูไม่ค่อยเท่เลย สวีเปิดไฟ เห็นไหมครับโคตรเท่เลยแบบเนี้ย ดูสิมีเขางอกออกมานะ เฮ้ยทำไมมีคนถอด skin ออกอ่ะ แบบเนี้ยแต่งแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหม ดูเท่ขึ้นมาทันทีอ่ะ แต่งแบบนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแต่งถ้าใครแต่งเสร็จแล้วก็ขอยินดีด้วยนะครับผม คุณกลายเป็น คนมีสไตล์ โอ้โหบ้านอะไรพวกนี้อัปเดตมาใหม่นะครับของมาด้วย อันนี้ก็ปกติไปดูรถนะครับผม นี่อัปเดตขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็จะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับผม แป๊บนึงนะ อย่าลืม add คนก่อนเข้าเกมนะครับผม add เพื่อนเนี่ย เข้าเกมปุ๊บก็ชวนเพื่อนมาชวนเพื่อน ชวนขอเป็นเพื่อนนะครับผม เราจะได้สิ่งที่พิเศษก็คือจะได้บ้านนี้มันมีรูปแบบเนี้ยรูป ที่แบบว่าเป็นรูปคนสองคนอะแล้วก็มีรูปบวกอะนั่นแหละ มันคือถ้าเรามีเพื่อนในเกมอะเราสามารถ เลือกบ้าน VIP ที่แบบว่าขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับผมแบบ โคตรโหดอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่นะครับผม ลานรถไฟ นะครับผม ซึ่งลานรถไฟก็อยู่แถวๆนี้นะครับผมใกล้สุดคืออยู่ตรงนี้เลย นะครับผม เดินไป เนี่ยครับโดนปิดปรับปรุงนะครับผม <coughs> โอ้ช่วงนี้ผมยังเป็นไข้ไม่ไหว ไม่ให้นะครับผม นะ เห็นไหม นี่เห็นไหม มันพันไปแล้วนะครับผม ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ มันต้องหาของมาแก้แน่นอนนะผม เดี๋ยวเราไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เอารถมา นี่ เอารถขึ้นมา ขี่ คิดว่ามันไม่ได้แล้วนะครับผม เราต้องเอาอะไรสักอย่างมาเชื่อมต่อกันนะครับผม มันโดนปิดไปแล้วนะครับผม มันดูแย่มากเลยนะครับ ผมเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว มันเปิดได้อะ ดูสิครับผม มันพันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูสิ เห็นไหมครับ มันพันไปหมดแล้วอะ ของอะไรมันกระจัดกระจายเพียบไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาต้นตอนะครับผม นี่มันห้อนอยู่ เฮ้ย นี่คืออะไร ห้องเฝ้าหอ รู้แล้ว เห็นว่าไฟฟ้าหยุดเดินด้วย แต่ว่าตอนเนี้ย มันยังใช้ได้อยู่นะครับผม เพราะว่ามัน การเชื่อมต่อมันอยู่ข้างบนไง ของมันอยู่ข้างบน ครับผม มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาไปทัวร์บ้านใหม่ครับผม รถที่ดูเติมๆก็มีแต่รถแบบเนี้ย โคตรโคตรเทพอะ เน็ตไม่ค่อยมีนะครับผม รอแป๊บนึงนะ map มันไม่โหลดเพราะไม่มีสัญญาณ โรเลมีเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วนะอาจจะเป็น ทะเล เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมามีเพื่อนแล้วเนี่ยมันยังไม่ขึ้นได้เลยนะครับผม เนี่ยมันขึ้นที่บ้านอันน่ะ เห็นไหมมันขึ้นที่บ้านอันเลย เกมเน็ตไม่ค่อยดีนะผม มันขึ้นแค่บางส่วนแค่นั้นอ่ะขึ้นหมดแล้ว ใช่ไหมใช่ขึ้นหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหมเราเลือกแบบนี้มันก็จะสามารถเลือกได้แล้ว บ้านที่ผมชอบที่สุดก็เป็นพวกบ้านหรูๆสไตล์มินิมอลนะครับผม บ้านพระราชาผมไม่ค่อยชอบจาก เนื้อสไตล์ญี่ปุ่น มันกำลังสร้างได้อยู่นะครับผมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีสัญญาณนะตัดตอน ที่เสร็จแล้ว ตัดตอนที่เสร็จเลยนะครับผม